ของเต็มเลยนะเจ้า สั่งมา คืออยากกินแบบขนมแบบอะอย่างกับฮูอะอย่างกับฮูเห็นไหมคืออยากกินอะอย่างกับมาฮูก็เลยแบบ สั่งมาเต็มเลย สั่งใน Shopee Lazada ชื่อร้านว่า Phatthalung Market แน่นอนว่าก็ต้องเป็นของพัทลุงอยู่แล้วนะเจ้าเนี่ยตึงอะไรเอ่ย แพ็กเกจน่าฮักขนาดนะเจ้า ที่สั่งมาจำได้ว่าก็จะมีลูกหยีกับกะละแม อันนี้เป็นกะละแม น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นลูกหยี ลูกหยีก็คือรสชาติมันก็จะแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือชอบกินนะเจ้า เราบ่ต้องไปไกลถึงพัทลุง เราก็สามารถสั่งมากินได้เลยนะเจ้า เราสามารถสั่งมากินได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สั่งใน Lazada Shopee แล้วก็อ่า ไลน์เปิ้นนี่ เดี๋ยวจะไว้ฮื้อตังข้าง โชว์ร้านหน่อย พยายามทำหน้าให้ค้างที่สุด นี่นะเจ้า ขึ้นตรงนี้เลย แล้วเปิ้นก็ยังมีอันนี้แต่นะเจ้า ขนม เห็ดทอดนาโนดนะเจ้า เปิ้นก็จะมีแบบมีพักอีตุยเนาะ มีมีพัก มีเห็ด มีสปาอย่างเข้าไปดูในร้านได้นะเจ้า แล้วก็อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของเปิ้น เป็นข้าวนะเจ้า ช่วงนี้ก็หุงข้าวบ่ค่อยบ่ค่อยได้หุงข้าวบ่ค่อยได้กินบ่ได้เป็นแม่ศรีเรือน แต่ก็ต้องฝึกไว้เนาะ เพราะว่าอย่างน้อยแม่ยิงเฮาเนี่ยก็ต้องแยกกินพ่องนะเจ้า ถ้ามีแฟนแยกกินได้ก็ดีนะเจ้า เพราะว่าแม่ยิงยุคนี้คือต้องแยกกามเนาะ แล้วคือแบบการเท่ากันหน้า ถ้ามีคนมาเอาอกเอาใจเนี่ยมาเนี่ยของกินฮื้ออะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีแต่ตึงวันนี้ก็มีแม่แล้วนะเจ้าที่เนี่ยฮื้อ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะขอตั๋วไปกินเพิ่ม แต่กี้ลักจิมไปละก่อนที่จะแกะลำบอกเลยนะเจ้า เดี๋ยวจะขอตั๋วเอาไปแบ่งให้แม่ก่อนนะเจ้า ไปแล้วนะเจ้า ไว้มาใหม่ ช่วงนี้ก็จะคือแบบไม่ได้มากันเมินก็จะงานเป็นพิเศษอะไร ไปแล้วนะเจ้า ไว้มาใหม่เจ้า